สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามา ให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 5 เกิดวันที่ 5 สิงหาคม 2509 ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมา 5 สิงหาคม 2509 ค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะลงได้เลยในช่วงนี้โดยปกติแล้วค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งเดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 นะจ๊ะท่านลงทะเบียนขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านจะอายุ 59 ปี 59 ปีในปีงบประมาณ 2568 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะมาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่สอบถามมา 5 สิงหาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนสิงหาคม 2569 เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเอกไม่อยากให้เสียสิทธิ์ แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วนะคะท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 5 สิงหาคม 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน 2569 เป็นต้นไปซึ่งเดือนกันยายน 2569 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2569 และเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2569 เป็นไปตามระเบียบกันเลยนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาไปลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตหน้าภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารค่ะได้ทุกธนาคารเลือกเอา ธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ เคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ ไม่ทราบว่าบัญชีโดนปิดนะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ นำมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สรุปแล้วเดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนเงินไม่สำเร็จ ไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาค่ะ ต้องไปนำเลขที่บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวมาลงทะเบียนแก้ไขในระบบ แล้วก็จะได้รับพร้อมกันในเดือนถัดไปค่ะ ก็ฝากไว้เลยสำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะ หรือท่านใดค่ะที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปีพ.ศ. ไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ